สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ห้อง อี หนึ่งสี่ ค่ะ หรือว่าห้องปฏิบัติการเฉพาะหน่วยสองนะคะ ซึ่งกลุ่มเรานะคะได้นำเสนอเรื่อง Gas Absorption ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องรู้หลักการการทำงานของ Gas Absorption ค่ะ การดูดซึมหรือ Absorption นะคะ คือหลักการการถ่ายเทมวลสารหรือ Mass Transfer ที่แก๊สสามารถละลายจากอากาศไปยังตัวทำละลาย หรือเราเรียกว่า solvent นั่นเองค่ะ โดยกระบวนการนี้นะคะจะเกิดขึ้นในเครื่องที่มีการจัดการให้มีการสัมผัสระหว่างแก๊สกับตัวทำละลาย โดยใช้แรงผลักเป็นตัวผลักดันทำให้เกิดการถ่ายเทมวลสารเกิดขึ้นค่ะ ที่เราต้องการกำจัดแก๊สออกจากอากาศนะคะไปยังตัวทำละลาย ซึ่งได้แก่ความดันย่อยของแก๊สต่างๆ ในกระแสอากาศค่ะ ที่จะถูกปล่อยออกมาพร้อมกับความดันไอ การดูดซึมจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีแรงผลักเป็นบวก แก๊สในกระแสอากาศที่จะเข้าไปในตัวทำละลาย แต่ถ้าแรงดันเราเป็นลบ ก็จะไม่เกิดการดูดซึม หรือเราเรียกว่า desorption ได้แก่กระบวนการที่แก๊สจากตัวทำละลาย ไปยังกระแสอากาศค่ะ ซึ่งเราใช้ในกำจัดสารพิษที่ปะปนอยู่ในน้ำหรือเราเรียกว่า wastewater นั่นเอง ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูกันที่เครื่อง gas absorption กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เครื่อง gas absorption แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาอธิบายในองค์ประกอบของเครื่อง gas absorption ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
อ่านะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมารู้จักเครื่อง gas absorption กันนะครับ ผมก็จะมาอธิบายส่วนประกอบต่างๆของเครื่องเบื้องต้นกันครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็น water storage tank ขนาด สองร้อยห้าสิบ ลิตรครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวาล์วปล่อยน้ำนะครับ เข้าสู่แทงขนาด ห้าสิบ ลิตรครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ควบคุมเปิดปิดเครื่องครับ ด้านในก็จะมีที่ควบคุมครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวาล์วปล่อยน้ำจากแทงห้าสิบ ลิตรนะครับ เข้าสู่ปั๊มน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นวาล์วควบคุมน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นโรตามิเตอร์ของน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นวาล์วเปิดปิดครับ อันนี้ก็จะเป็นโรตามิเตอร์ของแอร์ครับ ก็จะจะเป็นวาล์วเปิดปิดครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นโรตามิเตอร์ของคาร์บอนไดออกไซด์ครับ แล้วก็จะเป็นวาล์วเปิดปิดตรงนี้ครับ เราก็จะมาดูส่วนแรกนะครับ ก็คือส่วนของคอลัมน์หนึ่งครับ คอลัมน์แรกตรงนี้นะครับ ก็จะบรรจุ packing ขนาดแปดคูณแปดมิลลิเมตรครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดปิด drain สารออกครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมานอมิเตอร์ของ เอช ทู โอ ครับ หรือว่าน้ำ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมานอมิเตอร์ในส่วนของ ปรอทครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความดันอากาศครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจอแสดงผลระดับของเหลวและอัตราการไหลของแก๊สในอากาศครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของคอลัมน์ที่สองครับ คอลัมน์ที่สองเนี่ยเราก็จะบรรจุ packing ขนาด สิบคูณสิบมิลลิเมตรครับด้านนี้ก็จะเป็น เอ่อที่ drain สารออกเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นมานอมิเตอร์ของปรอทครับ แล้วก็มานอมิเตอร์ของน้ำครับ แล้วก็ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อถังบรรจุคาร์บอนไดออกไซด์ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับที่ไว้ feed แอร์เข้าสู่ตรงโรตามิเตอร์ครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็น pressure gauge นะครับที่ไว้วัดความดันของคาร์บอนไดออกไซด์ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนประกอบเริ่มต้นของเครื่อง gas absorption ครับ
ค่ะในส่วนนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับคอลัมน์ของเครื่อง gas absorption นี้กันนะคะ โดยที่คอลัมน์นี้นะคะจะทำมาจากแก้วโบโลซิลิเกตค่ะ ซึ่งแก้วโบโลซิลิเกตนี้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของโบโลไตรออกไซด์ค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติก็คือจะช่วยให้แก้วนะคะ ไม่แตกเมื่อมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปแบบฉับพลันค่ะ ส่วนภายในคอลัมน์นี้นะคะ ก็จะมีการบรรจุ packing ค่ะ ซึ่ง packing ที่บรรจุนะคะก็คือเป็นจะเป็นชนิด resin ring ค่ะ โดยคอลัมน์แรกนะคะ ก็จะบรรจุ resin ring ขนาดแปดคูณแปดมิลลิเมตรค่ะ ส่วนคอลัมน์ที่สองนะคะ ก็จะบรรจุ resin ring นะคะ ขนาดสิบคูณสิบมิลลิเมตรค่ะ โดยที่ resin ring ขนาดแปดคูณแปดมิลลิเมตรนะคะ จะสามารถ absorb ได้ดีกว่าของขนาดสิบคูณสิบมิลลิเมตรค่ะ เนื่องจาก จะมีพื้นที่หน้าตัดนะคะ
น้อยกว่า
ทำให้การดูดซึมแก๊สดีค่ะ จากนั้นนะคะก็วิธีการใส่ packing นะคะ ลงในคอลัมน์นะคะ เราก็จะใช้โดยวิธีการแบบสุ่มนะคะ หรือว่าแบบ random ค่ะ โดยวิธีการนี้นะคะก็จะ ช่วยให้มีพื้นที่ผิวสัมผัสนะคะที่สูงขึ้น แต่ว่าเราก็จะมีความดันลดที่สูงขึ้นตามเช่นกันค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับคอลัมน์แล้วก็ความแตกต่างระหว่าง packing ของทั้งสองคอลัมน์นี้ค่ะ
ค่ะในส่วนนี้นะคะก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการของเครื่อง gas absorption นะคะ ในขั้นแรกนะคะแก๊สนะคะเราจะถูก feed ผ่านทางด้านล่างของคอลัมน์นะคะ ผ่านตัว gas distributor แล้วส่งผ่านขึ้นไปยัง packing ค่ะ ส่วนของเหลวหรือว่าตัวทำละลายนะคะ จะถูก feed ขึ้นไปทางด้านบนของคอลัมน์ผ่านตัว water spray ลงมาผ่านตัว packing ค่ะ ของเหลวนะคะกับแก๊สเนี่ยสองเฟสนี้นะคะ เราจะวิ่งสวนทางกัน ซึ่งในอุดมคตินะคะ ของเหลวเนี่ยที่ถูก feed ลงมาจากทางด้านบนของคอลัมน์เนี่ย เมื่อเราเจอวัสดุที่อยู่ในคอลัมน์นะคะ หรือว่า packing เรียบร้อยแล้ว มันจะมีคุณสมบัติก็คือสร้างฟิล์มบาง เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสระหว่างของเหลวแล้วก็แก๊สค่ะ ในแก๊สนะคะที่มีสารปนเปื้อนหรือว่าตัวละลายอยู่ในแก๊สนะคะ จะถูกจับกับของเหลว ซึ่งไอตัวของเหลวนี้นะคะก็จะจับแก๊สหรือว่าสารปนเปื้อนออกมา ซึ่งแก๊สที่ถูกจับสารปนเปื้อนเรียบร้อยแล้ว จะถูกส่งผ่านไปยังด้านบนของคอลัมน์ ซึ่งจะมีความบริสุทธิ์สูง เราจะเรียกว่า lean gas ค่ะ ส่วนของเหลวที่ดูดซับสารปนเปื้อนเรียบร้อยแล้ว จะถูกส่งผ่านมายังด้านล่างของคอลัมน์ แล้วก็ถูก drain ออกนั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ของเครื่อง Gas Absorption นะคะ เป็นกระบวนการที่ใช้ของเหลวดูดซึมสารพิษ เพื่อลดปริมาณสารพิษก่อนที่จะปล่อยออกสู่ภายนอกอานิยมใช้บำบัดพวกอนุภาค หมอก ควัน แล้วก็แก๊สที่ละลายได้ ก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่น แอมโมเนียนะคะ เราไม่สามารถปล่อยลงแหล่งน้ำได้เลย เราก็ต้องมีการบำบัดก่อน เพื่อที่จะให้ค่า พี เอช ไม่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ไม่เป็นผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำด้วยค่ะ
ครับ ในส่วนของประโยชน์ของเครื่องนี้ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับสำหรับอุตสาหกรรมไทยมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองความต้องการของประชากรที่เพิ่มมากขึ้น การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาอำนวยความสะดวกแก่มนุษย์และกระบวนการทางอุตสาหกรรมทำให้เกิดของเสียที่ปล่อยสู่บรรยากาศเป็นจำนวนมาก เช่น อุตสาหกรรมปิโตรเลียม อุตสาหกรรมน้ำยางข้น อุตสาหกรรมเอ่อปุ๋ยเคมี และอุตสาหกรรมการชุบโลหะเป็นต้นครับ การเลือกใช้กระบวนการบำบัดของเสียในอากาศขึ้นอยู่กับปริมาณความเข้มข้นของของเสียในอากาศ ประเภทแหล่งก่อให้เกิดปัญหาเรื่องกลิ่น และค่าใช้จ่ายในการดำเนินการการบำบัดของเสียในอากาศเป็นต้น กระบวนการพื้นฐานสำหรับการบำบัดของเสียในอากาศที่นิยมใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ก็คือ Gas Absorption ซึ่งเป็นกระบวนการกำจัดสารพิษโดยใช้
โดยใช้สารดูดซึมคือของเหลว
และมีประสิทธิภาพในการดูดซับขึ้นอยู่กับขนาดพื้นผิวของวัสดุการดูดซับ ตัวอย่างเช่น การใช้เครื่อง Gas Absorption ในโรงงานอุตสาหกรรม การบำบัดแอมโมเนียในอุตสาหกรรมการผลิตปุ๋ยเป็นต้นครับ และนี่คือตัวอย่างการใช้เครื่อง Gas Absorption ในโรงงานอุตสาหกรรมครับ